อ่า
ขาโผล่ขาโผล่แล้ว
อ่า ขาโผล่ขาโผล่
อีกข้างหนึ่ง <laughs> เหมือนข้างเดียวกันอ่ะลูก เราต้องเอาอีกข้างหนึ่งออกมา
อีกข้างไม่โผล่ลูกอีกข้างไม่โผล่ ใส่ใหม่ใส่ใหม่ครับ ใส่ใหม่ใส่ดีๆข้างไม่โผล่เอาข้างนี้
โอเคเอาพ่อช่วยอีกข้างหนึ่งดีกว่าไหมพ่อช่วยอีกข้างหนึ่งอะ
โอเค โผล่แล้วนี่โผล่แล้ว
โอเค เอาแล้วยังไงต่ออีกข้างหนึ่งโผล่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโผล่ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง โผล่ไหม
แม่ก็เอาใจช่วยนะลูกนะ
ดึงดึง
ดึงดึง
ดึง
โอเคตบมือหน่อยตบมือหน่อยใกล้สำเร็จแล้วต้องยืนเหรอลูก เอา
ช้า
ต้องยืนเหรอคะต้องยังไงต้องยังไงเดี๋ยวลูกต้องดึงขึ้นมาค่ะ
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา
โอเคเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อนลูก stop ก่อนดึงให้เสร็จดึงให้สุดดึงให้สุด ดึงให้สุดลูก ดึงให้สุดก่อนค่ะ
ดึงเลยดึงเลยดึง
ดึงเลยดึงเลยโอเค ตบมือค่ะ Mission complete ไหนดูหน้าคนเก่งสิตบมือค่ะขอบคุณค่ะส่งจูบค่ะส่งจูบให้ผู้ชมส่งจูบให้ผู้ชมด้วยขอบคุณค่ะ ว้าวเดี๋ยวลูกยังมีเสื้อไงลูก เสื้อไม่ใส่เหรอคะ
เสื้อ
เอาต่ออ่ะไปนั่งต่อเฉยเลย อ่ะ เอาไปต่อดีๆไงอ๋อเรนส้ม อ่ะเทซิเทแล้วต่อใหม่ เอาเสื้อไปใส่ไหมลูกโป๊นะอายเขา
เอาเสื้อใส่แล้วค่ะ เมลี่เมลี่มา
มาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ลูก